พูดถึงภาพรวมก่อนว่า GISTDA เนี่ยนำเทคโนโลยีต่างๆมาช่วยในการมองเห็นฝุ่นละอองแล้วก็มีการคาดการณ์ต่างๆด้วยว่าฝุ่นละอองตอนนี้อยู่ตรงไหนหนาแน่นมากน้อยแค่ไหนก่อนอื่นอยากให้คุณวรนุชทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนกันว่า GISTDA เนี่ยคืออะไรและมีภารกิจหลักๆนี่คืออะไรครับคุณวรนุชครับ
ค่ะขออนุญาตเล่านิดนึงนะคะตัว GISTDA เองนะคะชื่อเต็มของเราก็คือสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศคือคำว่าอวกาศก็คือเหมือนตัวดาวเทียมนะคะที่
ครับ ฮะ
ส่องอยู่บนท้องฟ้าแล้วก็มองมายังพื้นดินแล้วก็มันก็สามารถที่จะถ่ายภาพในทุกๆพื้นที่ในในประเทศไทยได้นะคะภารกิจของเราเลยนะคะตัวข้อมูลเราแบ่งเป็นตั้งแต่ข้อมูลต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำนะคะ
ครับ อืม
ส่วนต้นน้ำที่เราดูแลก็จะมีสำนักงานอยู่ที่ศรีราชาชลบุรีจะมีสถานีรับสัญญาณดาวเทียมนะคะในการที่จะรับภาพข้อมูลถ่ายภาพตรงนั้นนะคะแล้วก็ผลิตข้อมูลพร้อมใช้มาเลยนะคะผลิตเสร็จนะคะก็จะส่งข้อมูลมาที่กลางน้ำให้กับหน่วยปฏิบัติอย่างที่ดิฉันนะคะดำเนินงานอยู่ก็คือส่งมาที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะเพื่อที่จะทำการวิเคราะห์แล้วก็ประมวลผลข้อมูลภาพเหล่านั้น
ครับ
ให้มาใช้ประโยชน์ในงานด้านต่างๆนะคะงานด้านหนึ่งก็คือเรื่องของฝุ่นละอองก็ใช้ประโยชน์จากดาวเทียมเช่นเดียวกันนะคะงานด้านอื่นๆภาพถ่ายดาวเทียมก็สามารถที่จะประเมินยกตัวอย่างเช่นในการติดตามพื้นที่เกษตรพื้นที่ภัยพิบัติพื้นที่น้ำท่วมต่างๆที่ทุกท่านอาจจะเคยคุ้นตาจากข้อมูลที่สื่อต่างๆที่เราใช้ดาวเทียมในการมอนิเตอร์แล้วก็ติดตามการเปลี่ยนแปลงการ แพร่กระจายของน้ำหรือแม้กระทั่ง ในน้ำในเขตประชาชลประทานนอกเขตชลประทานการเพาะปลูกพืชต่างๆพวกนี้ค่ะดาวเทียมสามารถประเมินได้ค่ะ
ครับ